อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนค่ะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง แต่ก่อนจะเรียนเช่นเคยค่ะ ยกมือขึ้นมาขอดุอา ดุอาเพิ่มพูนความรู้ ร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะมัน โออัลลอฮ์ได้โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้ฉันด้วยเถิด อามีน เราไปเรียนเรื่องทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากคลิปวิดีโอของคุณครูยากันเลยค่ะ การเกิดเสียงนะคะ เสียงที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาจากเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์และสัตว์ค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น เสียงคลื่นทะเล เสียงน้ำตก เสียงลมพัด หรือเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น เสียงพูดคุย เสียงปรบมือ หรือว่าเสียงนกร้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเสียงที่เกิดจากการสร้างขึ้นของมนุษย์นะคะ เช่นเสียงการเล่นเครื่องดนตรี เสียงรถ หรือว่าเสียงนาฬิกาปลุกค่ะ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ และเสียงเปลี่ยนแปลงได้เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงมีการสั่นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราพูดนะคะ ให้นักเรียนเอามือจับที่ลำคอนะคะ ที่บริเวณลำคอของเราก็จะมีการสั่นนะคะทำให้เราได้ยินเสียงเปล่งออกมานั่นเองค่ะ หรือว่าเครื่องดนตรีอย่างเช่นกีตาร์เวลาเราดีดนะคะ สายกีตาร์ก็จะสั่นทำให้เราได้ยินเสียงของกีตาร์นั่นเองค่ะ เวลาที่เราได้ยินเสียงนั่นก็คือแหล่งกำเนิดเสียงหรือวัตถุมีการสั่นค่ะ เสียงเหล่านั้นก็จะเคลื่อนที่มาที่หูของเราทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆเหล่านั้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงมีการเคลื่อนที่เป็นแบบไหนนะคะ จากภาพนะคะเราจะเห็นว่าวิทยุเวลาเราเปิดเพลง เสียงก็จะดังขึ้นมา โดยการเคลื่อนที่ของเสียงก็จะมีการเคลื่อนที่ไปรอบๆทิศทางทำให้คนที่อยู่รอบๆวิทยุก็จะได้ยินเสียงวิทยุค่ะ ยกตัวอย่างจากภาพนะคะ เด็กคนนี้ถือวิทยุอยู่ เพื่อน4คนที่อยู่รอบๆตัวเขา เพื่อนทั้ง4คนก็จะได้ยินเสียงจากวิทยุที่เด็กผู้ชายคนนี้เปิดค่ะ แต่จะได้ยินเสียงค่อยหรือเสียงเบาขึ้นอยู่กับ การยืนห่างของ ตัวบุคคลกับวิทยุนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ย เสียงเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ไปเป็นแบบการเคลื่อนที่ทุกทิศทางนะคะ ดูตัวอย่างจากเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เวลาเขาพูดก็จะทำให้เพื่อนทั้ง4คนเนี่ยก็จะได้ยินเสียงที่เขาพูดออกมา หรือเวลาที่เราเคาะโต๊ะนะคะ เสียงก็จะเกิดบริเวณที่เราใช้นิ้วเคาะนั่นเองค่ะ เสียงก็จะมีการเคลื่อนที่ไปรอบๆเลยค่ะ หรือเวลาที่เราดูทีวี ไม่ว่าเราจะนั่งอยู่หน้าทีวี หลังทีวี หรือข้างๆทีวีนะคะ ก็จะได้ยินเสียงจากทีวีเช่นกันค่ะ แต่อาจจะได้ยินเสียงเบาหรือว่าเสียงค่อยแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ หรือเวลาที่เราฟังเพลงจากนักร้องนะคะ เสียงก็จะมาจากการร้องเพลงของนักร้อง แล้วก็เคลื่อนที่ไปรอบๆทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวของนักร้องทำให้ได้ยินเสียงร้องเพลงของนักร้องค่ะ จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะ เรื่องของการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงเนี่ยมีการเคลื่อนที่ไปรอบๆทิศทาง เสียงจะไม่เคลื่อนที่ไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่เสียงจะเคลื่อนที่ไปรอบๆทิศทางนะคะ ใบงานคุณครูได้ให้นักเรียนไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างตามคุณครูนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง และให้นักเรียนวาดเส้นทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง ทำให้นักเรียนวาดภาพทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงตามตัวอย่างเลยค่ะ นักเรียนอาจจะทำตัวอย่างเหมือนคุณครูยาได้เลยค่ะ หรือว่านักเรียนอาจจะวาดวัตถุต้นกำเนิดเสียงอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็วาดทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงแบบคุณครูเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูยาเลยนะคะ ก่อนจะจากกันเช่นเคยค่ะ ดูอาป้องกันโรคระบาดอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกามีนันบารอซีวันยูนูนีวันยูซามีวามิงไซยิอินอัสกอม ดูอาปิดประชุมซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกาวะอะตูบุอิลัยวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์